หมดยัง แล้ว สวัสดีค่ะ ของในรถพี่น้องนะ ไปเซ็นเอกสารกันจ้ะพี่น้อง กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องนะจ๊ะกับสบายดีพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและกับพ่อแม่พี่น้องทั้งต่างประเทศนำเด้อมื้อนี้มารับลูกสาวจ้ะลูกสาวเพิ่นปิดเทอมเนี่ย ตอนนี้กำลัง โทรหาเพิ่นอยู่ว่าเพิ่นอยู่ไส เดี๋ยวสิไป รับเอาเพิ่นเนาะแล้วก็ของเพิ่นของใช้อิหยังนี่ล่ะหลายอย่างอยู่ ไปจ้ะ มีของใช้แหน่แล้วก็ของใช้ส่วนตัวแหน่แล้วก็เสื้อผ้าอิหยังของเพิ่นนั่นแหละ ก็หลายเติบอยู่จ้ะเพิ่นว่า เดี๋ยวจะไปพาพี่น้องไปเอา เครื่อง ของ ไปรับลูกนำกันจ้าไปรับลูกสาว ลูกของสาวเพลูกสาวเพลจ้า แล้ว <laughs> แบมแพรวอ่ะ จ้าสวัสดีจ้า จ้าสวัสดีจ้าลูก <laughs> จ้า แบมใครมารับอ่ะลูก สวัสดีจ้าจ้าสวัสดีจ้าลูก จ้า ลูกสาวอยู่ไหนเนาะ นู่น มาแล้วนู่น ผ้าล่วงลูก นู่นมาแล้วมาแล้ว <laughs> หมดยัง แล้ว สวัสดีค่ะ จ้าสวัสดีค่ะไป หนูก็ขนมาตรงนี้ให้แม่เดี๋ยวแม่ไป แล้วหมดยังของมาหมดยังโอ้ยไปเร็วๆเอามากองไว้ตรงนี้เอามากองไว้ตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวเอาของหนักไว้ท้ายรถเอาของเบาๆไว้ในรถ ของหนูนี่มันสบายมากเลยอ่ะคืออันนี้มีแค่เสื้อผ้าของจำเป็น เออ จ้ะ โอ้ยคนสวย
ได้น้อยก็เอาไปน้อยๆพอไม่ต้องเอาไปเยอะ
ของลูกสาว
มีอันไหนอีก น้องอินหมดยังอ่ะ
มารับลูกๆกันเตรียมตัวกลับบ้านปิดเทอมแล้ว กลับกันแล้วกลับกันแล้วปิดเทอม ก็รถผู้ปกครองมารับนักเรียน รถผู้ปกครองมารับนักเรียน โอ้ยเกล เกลสวัสดีจ้า เกลกลับไงอ่ะ ลุงเหรอ หมดยัง หมดแล้วใช่ไหม นี่มาแล้ว จ้ะ อันนี้หมดแล้วใช่ไหม
สะพายกระเป๋าไปที่เหลือแม่ผม
มันจะได้เลย อันนี้รอบที่เท่าไหร่แล้วเราขนมาเนี่ย
สี่
<laughs> รอบที่สี่แล้วแม่อีกรอบหนึ่งเป็น5ของเต็มรถเลยไปของขึ้นรถ
เอานี้ไว้ไหนอะ
ไว้หลังรถลูก เดี๋ยว <laughs> ของ พี่น้อง
เมื่อแม่ตอนแรกมันหนักนะเว้ย
เดี๋ยว
ทำไมตอนนี้มันเริ่มเบาวะ
แสดงว่าเราเริ่มไอ้นี่ไง
ของมันระเหย
เราชินแล้วไงนู่นเอาของในรถของในรถต้องขยับขยับอีก
ของมันระเหย
<laughs> มีอยู่ของในรถอีกพี่น้อง เอาปิดแรงๆ เออไป
ไป
พี่น้อง ของในรถดีว่าเกลไม่มา
ให้เก็บมามันคงนอนตรงนั้นอ่ะ
ของในรถพี่น้องนะ จ้างไปอย่างของใส่นั่นนะพี่น้องเลย นี่ยังไม่หมดใช่ไหมเนี่ย อันนี้ยังไม่หมดใช่ไหม
ยังไม่หมด
เออ
ยังเอามาไม่หมดเลยน่ะ
เหนื่อยคุณนะของ
เดียบ๊ายบาย
หมดบ๊ายบายเพื่อนเอ้า <laughs> โอ้ยไปกลับบ้าน
ไปเรียนพยาบาลก่อน
เออไปเซ็นออกก่อน ต้องทำเรื่องอะไรอีกไหมเซ็นออกแล้วก็อะไรอีก
ออกเลย
ไปเลยใช่ไหมโอเคไป
ใช่
เดี๋ยวไปเซ็นออกก่อนพี่น้อง
เดีย เดีย บ๊ายบาย
นู่น <laughs> บ๊ายบายเพื่อน
โอ้เย็นนะ
อันนี้น้องเดียเหรอว่าแม่ก็ว่าอายุทำอะไรน้อง เดิน
บ๊ายบายนอนละ
ตรงร่องเนี่ยแม่บอกว่าระวังตกร่องนะลูกไป ก็เลยรีบออกเลยตัวเล็กก็แล้วน้องมันเล็กมันก็เลยไม่คุณนะเพื่อนเพื่อนเพลมารับกันเยอะแยะมากมายเลยดู
อันนี้แค่เด็กยูโดนะ
เออก็ถึงว่าก็เหมือนกับวันที่มาส่งนั่นแหละ
เด็กฟุตบอลเขาอยู่ตรงนู้นกันหมดเลย
เหมือนวันที่เรามา ที่แม่มาส่งแพลนะ ไปเซ็นเอกสารออกก่อน
ไออ่ะ
ไปเซ็นเอกสารก่อน ดูรถแพล ไปเซ็นเอกสารกันจ้ะพี่น้อง ก่อนออกเราต้องเซ็นเอกสารนะ เอกสารเรื่องพนัก
รองเท้าด้วยนะ
จ้า เซ็นเอกสารกัน เซ็นเสร็จแล้วพี่น้องเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายบ๊ายบาย <laughs> เดี๋ยวไปเจอกัน เดี๋ยวไปต่อ หาที่ไปต่อ <laughs> คนเยอะแยะเลย นักเรียนเยอะแยะเลย โรงเรียนใหญ่โตตอนนี้ก็ผู้ปกครองมารอเซ็น นักเรียนออก กลับบ้านนะคะ เนี่ยก็เสร็จแล้วก็คือเสร็จหมดทุกอย่างแล้วเซ็นเอกสารเก็บของก็คือกลับได้เลยทีนี้ ก็ค่อนข้างเยอะนะขนาดว่าฟุตบอลกลับแล้วนะคะฟุตบอลกลับไปเมื่อวานนี้ วันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ก็เยอะเหมือนกันนะ เยอะเหมือนกันค่ะ หลายชนิดกีฬาเหมือนกัน ไปแล้ว นี่คือรั้วโรงเรียนของลูกสาวนะคะที่เรียนอยู่โรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรี ไปแล้วเราจะออกไปทางนี้กันออกไปทางนี้ ออกไปทางนี้กัน เดินทางกลับบ้านนะจ้า รับออกมาจากรั้วโรงเรียนแล้วตอนนี้ก็เดินทางกลับบ้าน รถเยอะมากเลยวันนี้ รับลูกสาว กลับบ้านเซ็นเอกสารเรียบร้อยเพราะว่าต้องเซ็นเอกสารจ้ะออกจากรั้วโรงเรียนต้องเซ็นเอกสารทุกครั้งนะคะ ตอนนี้ก็เดินทางกลับบ้าน ระยะทางก็หลายกิโลอยู่
รถเยอะมาก
รถเยอะมาก
รถไหล รถไหล
รถหลายเท่ รถหลายไปยางขับรถหลายขนาด
แม่จำได้ไหมที่หนูเล่นกับเพื่อนจมูกม่วง
เล่นจมูกกันเหมือนแต่แบบที่เขาเล่
เหมือนมาริโอเลย
นกันตรงเนี้ยที่แบบใส่เนี่ยแล้วก็เล่นแบบ เรียกอะไรนะเหมือนมายากลเล่นอะไรอย่างเงี้ยแบบมายากลลูกโป่งอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
ไม่คือประเด็นคือว่าเป็นกัน3-4 คนอะ
ก็เล่นกัน3-4 คนก็เป็นนะ3-4 คน
ไม่ใช่ คือพี่คิวเขาโดนไอ้นี่เขาโดนเพื่อนแกล้ง
เหรอ
ไม่เขาโดนรุ่นน้องแกล้ง รุ่นน้องแกล้งรุ่นพี่คิดไง
ก็เล่นกันก็ดีเลย เล่นกันแล้วก็จะได้ ก็นักกีฬา ก็ถ่ายไปก่อน ถือไอ้ก่อน เพราะว่า ไอ้ของไอ้ที่ยึดรถของแม่มันถ้านอนแล้วมันจะยากมันจะไอ้นี่ยาก ถ้าถ่ายแนวนอนเนี่ยจะยาก
วันนี้อย่าลืมนะไปตลาดนินจา
ไม่ค่อยติด แต่มันจาเหรอ ต้องทำงานให้เสร็จ เรียบร้อย หนูชวนพ่อว่าพ่อมาว่าไม่มาก็เราก็มากัน 3 คน
ทำไมมัว
<laughs> ทำท่าชวนเขาถ้าเขาไม่มาเราก็มา 3
แม่ทำไมมันมัว
เหรอมัวเหรอลูกเราโดนจับภาพนี่หนูลองจับภาพกดจิ้มตรงกลางตรงอันเนี้ยตรงที่เราจะโฟกัสภาพ โอ้ยรถเยอะเหมือนกันนะนี่วันเสาร์
กดแล้วอ่ะไม่ให้
อ๋อ มันก็ยังไม่หายหรอก พอเรากดเราก็จะถ่ายไปทั่วไปได้แล้วก็ เอาไปลงเพราะว่ามันก็ต้องถ่ายหลายนาทีหน่อย บรรยากาศเนี่ยให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเบิ่ง ให้ FC ต่างประเทศให้ FC หลายๆท่าน รับชม เดินทางกลับบ้าน
แม่หนูอยากกินหนม
โอ้โหบาปูในหนมอ่ะ
อยากกินหนมอ่ะ
โอ้โหวิววิววิวโอ้โหรถติดมากรถเยอะมากเลยวันนี้ เพราะว่าตรงนี้ของแม่มันยึดแล้วมันโยก
ตอนนี้ไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
<laughs> ปกติกินไหมล่ะ
กิน วันนี้ไม่กิน
วันนี้ยังไม่ใส่
ทุกวันเสาร์จะกินไง เขาเปิดตั้งแต่7 โมงอ่ะ
อาจารย์หน้าอาจารย์บอกว่าอะไรอาจารย์หนึ่งบอกว่าวันนี้พฤติกรรมดี
พฤติกรรมดีหนูยังไม่แบบ
ยังม.1อยู่
ยังมาอยู่
อาจารย์บอก แล้วก็ กีฬาก็ต้องฝึกซ้อมขึ้นเรื่อยๆถึงว่าคนเรามันต้องไม่ต้องมันก็ต้องไม่หยุดพัฒนาแล้วนะ
แม่แต่รุ่นพี่เขาชมหนูว่านะ
อาจารย์ก็พูดอย่างนี้
ว่าทำงานไว
เก่งนะ
เขาบอกว่าใช้นู่นใช้นี่ก็ใช้ก็ไว
ก็ไหวเราก็ต้องเป็นคนไวคนคล่องมีระเบียบวินัยอยู่ที่ไหนคนก็รักก็ใคร่เราเนาะ
เดี๋ยวนะหนูเห็นป้ายรถคันนี้สีชมพู
ไปอยู่ไสกะฮากไปอยู่ไสไผกะฮาก
แม่ หนูเห็นป้ายรถคันนี้สีชมพู แต่เริ่มเป็นสีขาว แม่ต้องเบลอด้วย
ถ่ายไว้ดู
แม่
ถ่ายไว้ดูเนาะเผื่อเราไม่ได้ออกมาเผื่อบางครั้งบางวันเราไม่ได้เราก็ไว้ดูไว้นะเห็นไหมเหมือนที่แม่เอาลงแพลตฟอร์มมีสีฟ้าเนี่ย
ฉะ
<laughs> ตั้งแต่10 กว่าปีที่แล้วก็ยังไม่นี่ได้ยังเราก็ไว้ดูได้
เชิงเทรา นี่ค่ะเฉลิมไทย
เป็นความทรงจำที่ดี story ที่ดีของเรานี่แยกเฉลิมไทย
นี่เฉลิมไทย นี่เลี้ยวเอียด
อ้าวอ้าวอ้าว เกิดอะไรขึ้นนี่เนี่ย
อะไร อะไรอ่ะ
เอาการไฟฟ้า
อ๋อเขาจะตัดสายไฟ
โอ้ โอ้
บ้านไหนเน็ตไม่ดี
เรา ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ไม่ได้ตัดเน็ต
<laughs> ตัดเน็ต
ตัดไฟ <laughs> ตัดไฟเลย
ตัดไฟ บ้านไหนไฟดับก็
อุ้ยฝั่งนู้นก็ฝั่งนู้นโอ้ไม่น่ารถถึงติด
บ้าน
ฝั่งนู้นรถวิ่งได้เลนเดียวโอ้คนน่ะ
ไหนรถติดบ้านไหนไฟดับอุ้ย
หนูก็ถ่ายไปตรงนู้นโน่นถ่ายตรงนู้นด้วยนู่นน่ะ หนูไม่ถ่ายตรงนู้นน่ะรถติดมันน่ะฝั่งนู้นน่ะถ่ายตรงช่วงรถติดนะเอ้ยคนน่ะ
ถ่ายแล้ว
โอ้ไม่น่าการไฟฟ้านี่ทำงานก็เลยรถก็เลยติดยาวโอ้
เป๊ปซี่เป๊ปซี่ โอ้ยติดยาวเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ติดยาวเพราะว่ารถปกติวิ่งได้3เลนอันนี้เหลือเลนเดียว2เลนหรือเลนเดียว มัน
เลนเดียว
ไปรวมเป็นเลนเดียวอยู่ตรงโน้นก่อนถึงไฟแดงประมาณ500 เมตร
หืม ควันขโมงเลย
มาถึงช่วงนี้ก็โล่งแล้ว
ตรงนี้ลงแล้วเดี๋ยวมันก็จะยาวอีก
ไม่มีแล้วตอนนี้ก็ยิงยาวบ้านเรา
ไปซื้อของกิน
ไปซื้ออะไร
หรือต้มมาม่ากิน
โอ้ยไม่ ไปดูเดี๋ยวไปดูซอยอบตสิ หาซื้ออะไรกินก่อน
ซอยอบตคือที่ไหน
ซอยอบตที่แม่ไปซื้อข้าวไง ซื้อไก่วันนั้นที่ไปซื้อไก่มาทอดนะ
หนูไม่รู้หนูจำไม่ได้แล้วอ่ะ
อันนั้นเขาเรียกซอยอบต เออว้าย
ตรงไหนเซเว่นใช่ไหม
อันที่แม่เออซอยเซเว่นนั่นแหละเออเพราะว่าวันนั้นที่แม่ไปซื้อไก่มาทอดที่แพรอยากกินไง
อ๋อโอเค อ๋อ หนูก็จำไม่ได้ไง
จำไม่ได้
แม่ไม่ได้ระบุ
ตรงนั้นนะเขาเรียกซอยอบต ซอยเซเว่นโลตัสอะไรอย่างเงี้ยแหละ
อ๋อ เซเว่นมีสองที่
แต่ตั้งแต่เขาเรียกกันดั้งเดิมมาน่ะ เรา ส่วนตัวแม่เรียกซอยโลตัสเพราะว่าโลตัสขึ้นตรงนั้นไง แล้วต่อมาก็แม่ก็พอรู้ว่าเขาเรียกอ๋อซอยอบต
แม่
ตอนแรกแม่ก็ไม่เข้าใจว่าซอยอบตตรงไหนอยู่ตรงไหนป้าเอียงบอกว่าอ๋อนั้นตรงก็ตรงนั้นแหละเขาเรียกซอยอบตอ๋อแต่ก่อนเป็นอบตเก่าดิ
อบตคืออะไร
อบตคืออวตาร
อวตาร
<laughs> ไม่ใช่ที่เนาะอบต
อวตารอบตารด้วยนะ
อวตาร
อบต อบก็อาเบะ
อภิ
อตก็อุตะ
นั่นแหละแม่ก็เข้าใจว่านะ
อบต อาเบะตะ <laughs>
นี่ ไฟแดงอีกแล้ว
นี่มันจะติดอีกแล้วสินะ
เนี่ยไฟแดง
ไม่นะ
ช่วงนี้ถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุหรือว่าอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยติดหรอก แต่ก็ติดตอนนั้นแหละที่มีอุบัติเหตุก็เราจะทันหรือเปล่าไหนดูข้างหน้าสิ
ไฟเขียวพอดี โอ๊ยทำไม
โอ้เราจะไปทันหรือ
ช้าทำไม
คันหน้ายังไม่ได้ไปแล้วคันหลังเราจะได้ไปหรอ
เขาเพิ่งไอ้นี่หรือเปล่า
ตรงข้างหน้าเข้าไป
นั่นเลี้ยวดิแม่ไปฝั่งอีกเลนหนึ่ง้
ไม่ได
แม่ไปอีกเลนหนึ่งแล้วก็ตรงไป
รถข้างหลังก็มา อ๋อเขาจอดเอ้ยจอดจนว่าต้องบีบแตร นั่นน่ะรถที่มีไม้อยู่หลังคาอยู่ข้างหลังนะท้ายกระบะนะ
โอ้ย โอ้ย
ไม่ไปอ๋อ
อ๋อ ไอ้รถไม้
โดนบีบแตร โดนบีบแตรไล่เออรถไม้นั่นแหละนะ อ่ะจอดนิ่งก็ว่าเอ๊ะเขาไปกันหมดอ่ะนะจอดนิ่งเลย
เขาหลับหรือเปล่า
ไม่รู้ คงจะแบบไม่รู้นะมั้ง